ที่เห็นถึงพัฒนาการของเด็กไทยเลยว่าเก่งกันมากนะคะ แล้วก็ทางแบบผู้เข้าประกวดที่มาใหม่แล้วก็เคยมาอย่างเงี้ยนะคะมีการพัฒนาค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจที่ ได้เห็นน้องๆใน MUT อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมที่เราได้ฟังค่ะทั้ง 20คนเนาะเอาแบบรอบ20คนเรามองว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ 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 เอาตรงๆไว้ตั้งแต่คัด 70 กว่าคนนี่คือเหนื่อยมากกรรมการเหนื่อยมากใช่ใช่ค่ะ
คนเหนื่อยมาก อาแสดงว่าเราลำบากใจตั้งแต่รอบ 77คนแล้ว
แต่ 70ใช่ก็คือต้องฟังทีละคนนะคะแล้วก็กรรมการก็มากรองกันอีกทีหนึ่งค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ 20 ก็คือเป็น battle ที่ถือว่าวัดแบบ เป็นกึ่นเลยอะด้วยซ้ำอะ
อาคือการคัดมาให้เหลือ20คนนิ้งอะดูจากอะไรเป็นหลักว่าคนเนี้ยต้องได้เข้ารอบเพราะอะไร
ค่ะ จริงๆดูคำถามอะค่ะหนึ่งคือเขาอะองค์รวมเนี่ยเขาตอบตรงคำถามไหมนะคะแล้วก็คอหลักคำถามคืออะไรอันที่สองนี่ดูความมั่นใจ
อา
confidence นะคะในการพูดนะคะในการสื่อ ในการสื่อที่เขาสื่อกับเรานะคะสื่อกับผู้ชม audience ทุกคนนะคะแล้วก็อันที่สามก็คือ posture พวก eye contact นะคะเป็นยังไงความมั่นใจอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางครั้งอะ คำตอบเนี่ยออกมาจากใจหรือเปล่าหรือท่องหรือเปล่าก็ดูรู้ค่ะ
แสดงว่าอันนี้เราก็ดูออกใช่ไหมใครท่องมาหรือออกมาจากอินออกมาจากความรู้สึกข้างในจริงๆ
คือ เหมือนก็เรียนเคยเรียนมาเหมือนกันแต่ทีเนี้ยเวลาท่องอย่างเงี้ยมันจะรู้ผ่าน eye contact อะไรแบบเนี้ยค่ะทีเนี้ยก็เห็นแหละน้องทำการบ้านมาดีแล้วบางคนเนี่ยบางคนก็ตอบแบบได้ฉะฉานมากค่ะ
สำหรับคนที่ช็อตไมค์ก็มีเนาะวันนี้อย่างที่เห็นเราอยากแนะนำน้องยังไงบ้าง
มีแต่ว่านิ้งก็อยากให้กำลังใจเพราะว่ามันเป็นนาทีที่สั้นๆแล้วบางทีเราอาจจะแบบ ไม่ได้เตรียมตัวมาแต่อยากบอกว่าให้ทำการบ้านมาให้เยอะขึ้นนะคะสำหรับนิ้งก็คือการเตรียมตัวการเป็นนางงามเนี่ยเหมือนต้องเข้าใจในทุกๆองค์รวมนะคะของคำถามอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะการเงินให้ศึกษาเรื่องเนี้ยมาเยอะๆค่ะ
อยากให้แนะนำ
เอ๊ะ
ค่ะ
ว่าแบบเราในฐานะที่เคย
อืม
มีประสบการณ์มาก่อนอยากให้น้องเตรียมตัวยังไงบ้างการเตรียมตัว
เตรียมตัวใช่ไหมคะก็คืออยากให้เตรียมตัวก่อนล่วงหน้าเลยของนิ้งอะนิ้งเคยเตรียมตัวก่อนล่วงหน้า1ปี
อืม
นะคะในเรื่องของ body การออกกำลังกายแล้วก็เรื่อง mindset อะมันต้องฝึกเป็นเวลานานพอสมควรค่ะในเรื่องของการอ่านข่าวแล้วก็การที่จะแบบกว่าจะมี <tsk> กว่านี้จะฝึกใส่ส้นสูงได้มันใช้เวลา6เดือน1ปีค่ะอืม
อืมอันนี้คือสิ่งที่เราแบบอยากให้น้องไปกลับไปเน้นกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้เห็นม้ามืดหรือยังครับหรือว่ายังเห็นใครที่พอจะมาแรงหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีเล็งๆเอาไว้ค่ะแล้วก็แต่ก็เห็นว่าม้ามืดหลายๆคนก็ว้าวเช่นกันเลยแบบพอดีปีนี้นิ้งก็ไม่ได้ติดตามนิ้งก็มาแบบเจอกันวัน
หน้า
เจอตรง
นี้
งาน
นี้เลยหน้างาน
ใช่หน้างานตรงนี้เลยแล้วก็ได้คุยกับกรรมการท่านอื่นด้วยว่าเฮ้ยคนที่เคยมาแล้วก็ทำการบ้านมาดีขึ้นอีกแล้วคนที่เป็นแบบม้ามืดอย่างเงี้ยก็เฮ้ยพูดแล้วชายก็มีค่ะ
อืม
ตอนนี้จะได้มีโอกาสร่วมอะไรอีกไหมครับสำหรับทาง ทีเพราะว่า
ค่ะ
เดือน
ในรอบต่อๆไป
เดือนที่จะถึงก็คือ
โอ้จะบอกว่ารอบเนี้ยจริงๆแล้วคือต้องให้เครดิตคุณพ่อนิ้งเลยนะคะ
อ๋อ
คุณหมอธวัชชัยเขาได้เพราะว่าคุณพ่อก็บอกว่าให้ ทางพี่ณวัฒน์เขาเชิญมาแล้วทีนี้คุณพ่อเขาก็เลยแบบว่าลูกมีเวลาไหมอะไรอย่างเงี้ยช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าลูกก็เป็น MUT อย่างเงี้ยค่ะก็โชคดีที่ว่านิ้งไม่มีตารางบินด้วยก็เลยได้มีโอกาสมาร่วมงานกับพี่ณวัฒน์ในครั้งนี้อะค่ะ
แสดงว่ารอบต่อไปต้องดูก่อนใช่ไหมรอบที่เหลืออาจจะ มีเวลามาร่วมไหมอะไร
ใช่ ใช่ค่ะเขาบินทุกเดือนเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ่ะโอเคอยากให้กำลังใจน้องๆค่ะอยากให้นิ้งฝากให้กำลังใจน้องๆหน่อย
ค่ะ ค่ะก็ สำหรับทุกคนนะคะวันนี้เป็นวันที่สำหรับนิ้งนะถ้านิ้งเป็นน้องๆเนี่ยถือว่าเป็นวันที่ตื่นเต้นมากๆเลยถ้าสมัยก่อนนิ้งคงแบบขาสั่นแล้วก็ไมค์สั่นแน่ๆเลย
อืม
แต่อยากให้กำลังใจนะคะว่าไม่ว่าเหตุการณ์วันนี้อาจจะมีผิดพลาดไม่ perfect บ้างนะคะแต่นำไปพัฒนาต่อๆไปนะคะนิ้งเชื่อว่าถ้าเราสามารถที่จะแบบพัฒนาในจุดข้อบกพร่องนะคะเราก็สามารถที่จะทำออกมาได้ดียิ่งขึ้นในรอบต่อๆไปก็ติดตามกับน้องทุกๆคนนะคะ
อืมโอ
ค่ะ
ที่มี
ขออนุญาตเข้าถามเรื่องนี้
ค่ะ
ไปเป็นยังไงบ้าง
กับดราม่าที่ผ่านมา
อ๋อ drama ที่ผ่านมา
เป็น
ใช่
ได้ค่ะ
ไงบ้างครับ
เรื่องการตอบคำถามในรายการของวูดดี้
ได้ได้ได้ค่ะ
อ่า
ดีขึ้นยังครับกับกระแสที่ผ่านมา
จริงๆนิ้งไม่ได้คิดมากเลยนะคืออย่างงี้ค่ะ ถ้าได้ดูฉบับเต็มอะค่ะจะรู้ว่ามันเป็นคำถามก่อนแต่งงานด้วยซ้ำค่ะเป็นคำถามวัดใจของคู่รักซึ่งนิ้งก็ได้ไปทำ consult แล้ว consult ของนิ้งก็คือนิ้งเป็นคริสเตียนน่ะค่ะดังนั้นน่ะมันก็จะมีความเชื่อแต่ละอย่างที่เราก็ยึดมั่นนะคะในแบบในการเลือกแล้วกันทีเนี้ยเรื่อง drama เข้าใจเห็นเพราะว่าแต่ละคนอาจจะมีความคิดเห็นไม่เหมือนกันค่ะ
อืมกระแสที่มันมีเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆเอาในคนที่ไม่เข้าใจเราก่อนที่แบบด่าทอเราอะไรเงี้ยนิ้งอยากจะ
ค่ะ อืม อ๋อ
อธิอยากจะพูดเรื่องนี้ยังไงบ้าง
คือนิ้งได้อธิบายไปในเฟซบุ๊กคือตอนแรกคิดว่าเงียบดีกว่าหรือเปล่าแบบคือคิดเหมือนกันแต่ว่า
อา
ปกตินิ้งเป็นคนที่ไม่ตอบโต้อะไรอยู่แล้วนะคะแต่เรื่องเนี้ยนิ้งก็เลยมีการอธิบายขึ้นไปในเฟซบุ๊กแล้วอะค่ะว่าเหตุการณ์เนี้ยมันคือก่อนก็คือการตัดคลิปบางทีมันอาจจะทำให้เข้าใจผิดบ้างนะคะพอมันไปตัด part นั้นก็เลยได้อธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะคะในเฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะ
อืมแล้วคนที่เห็นด้วยคนที่เข้าใจ
ค่ะ มันก็มีนะแบบบางคนที่เห็นด้วยแล้วคนที่ไม่เห็นด้วยซึ่งคนที่ไม่เห็นด้วยคือนิ้งก็เคารพในการตัดสินใจแบบของเขาเลยเพราะว่ามันเป็นคำถามปลายเปิดแล้วมันเป็นคำถามเชิงจิตวิทยาด้วยซ้ำอะค่ะอืม
นิ้งอยากอธิบายเรื่องนี้ยังไงบ้างกับคำตอบเราสำหรับคนที่ไม่เข้าใจทำไม
ค่ะ อา
ตอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะก็คืออย่างงี้ค่ะณตอนนั้นที่นิ้งคิดเนาะแล้วนิ้งอาจจะพูดสั้นเพราะว่าคือนิ้งก็ช็อกตอนที่พี่ Woody เขาร้องไห้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
ซึ่งบางทีอาจจะไป trigger เขาแต่ว่าโอเคสิ่งที่นิ้งเลือกก็คือพี่ Woody เขาถามว่าทำไมนิ้งถึงเลือกเนาะจริงๆอะณตอนนั้นนิ้งไม่อยากจะตอบคำถามนั้นเลยคือนิ้งแชร์คำถามนั้นใช่ไหมคะแต่นิ้งรู้แหละว่ามันอาจจะต้องมีประเด็น drama คือนิ้งก็เลยบอกเขาไปว่าณตอนนั้นที่นิ้งไป consult อะเป็นคำตอบที่นิ้งไม่โกหกก็คือนิ้งเลือกสามี มันเป็นคำตอบณตอนนั้นก่อนแต่งงานจริงๆแล้วก็ณตอนนั้นที่คิดคือเขาจะอยู่ด้วยกันกับเราไปตลอดชีวิตมันไม่ใช่ว่าเราไม่รักลูกแต่ว่าณตอนนั้นเราคิดถึงภาพที่ว่าณตอนลูกโตเขาต้องไม่มีครอบครัวของเขาเราเป็นพ่อแม่เราเลี้ยงเขามาอย่างดีเรา
ค่ะ อืม
support เขาถึงเวลาเขาก็ต้องไปมีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้วเราสองคนสามีภรรยาคือเราทำธุรกิจด้วยกันเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันทุกครั้งอะค่ะนิ้งก็ทำธุรกิจกับสามีเป็น CFO แล้วเขาก็เป็น CEO ดังนั้นอะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่กันสองคนเนี่ยมันคือแข็งแกร่งมากเราช่วยกันเลี้ยงโดยไม่มีพี่เลี้ยงด้วยซ้ำคือคนนอกจะรู้สึกยังไงแต่ว่า คนที่เขาสัมผัสครอบครัวพวกเราอ่ะจะรู้ดีว่าเราเลี้ยงลูกกันเองเราให้ความอบอุ่นลูกเต็มที่แล้วก็ ในส่วนอนาคต น้องเขาก็ต้องไปมีชีวิตของเขาดังนั้นนิ้งก็เลยบอกว่า เราต้องอยู่กันสองคนน่ะแก่เฒ่าอ่ะ
อืม เพราะกลายเป็นว่าคนก็มองว่าอ้าวทำไมแม่ไม่เลือกลูก
เออ
แบบ
ก็อย่างที่บอกใช่ไหม
ค่ะก็อย่างที่บอกเลยค่ะ
อืม
คิดว่ามันจะเกิด
เห็น
drama หนักขนาดไหนครับสำหรับตัวพี่นิ้งเห็นว่า
เห็นบอกหนักสุดในชีวิต
เห็นเออ
เอาตรงๆไหมคือโศภิดารับดราม่าหมดทั้งชีวิตเนาะตั้งแต่การเป็นนางงามเนาะหลายหลายอย่างเนาะซึ่งมีภูมิต้องขอบคุณว่าเรามีภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็พอความเป็นแม่คนเนี่ยโอเคมันก็ทำให้เราอดทนแล้วก็รับเรื่องดราม่าแต่ลูกอะบางทีอะพอมันไปเอฟเฟกต์เขาอะไรอย่างเงี้ยคือสามีเขาก็แบบบางคอมเมนต์มันก็มากเกินไปจริงๆ
อ๋อ รับจบใช่ไหมพี่
อืมเพราะตอนเนี้ยเห็นบอกเจไดจะฟ้องด้วยใช่ไหม
ก็คืออยู่ในขั้นตอนของให้ทนายเขาเป็นคนแบบจัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับแบบคือมันมีประเด็นที่มัน sensitive แล้วมันก็แรงมากๆในมุมมองของเขา
อันนี้ได้คุยกับเจไดยังไงบ้าง
ค่ะ
เรื่องนี้ได้คุยกับเจไดยังไงบ้าง
ก็ ได้คุยกับคุณสามีวันนี้เขาก็มา support นิ้งนะคะ
อ่า
คือ เขาก็บอกว่าเฮ้ยบ้านเรามันมีขอบเขตและมีกฎหมายเนาะนิ้งคือบางครั้งอ่ะคือตอนแรกเขาก็จะปล่อยเหมือนกันแต่เขาก็รู้สึกว่ามันพอมีเรื่องลูกเข้ามาการใช้สื่อลูกเขา
อืม
แล้วก็การใช้แบบวาจาที่มันไม่เหมาะสมแล้วมันเอฟเฟกต์เด็กอะไรเงี้ยแล้วก็ ความเป็นแม่ของเราเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้ก็คือให้ทนายเขาจัดการแล้วก็ชาวเน็ตคือน่ารักมากคือแบบพอจะได้โพสต์อันนั้นไปทุกคนส่งมา
หลักฐานเหรอ
เต็มไปหมดเลยค่ะ